สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เรายังคงอยู่กันที่บ่อมะหนึ่งอีกสักอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆขอมาเราจัดให้ครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับ เพลงนี้จบก็เริ่มแข็งแล้วนะครับ
สายเอกนะจับฉลากแล้วนะ410นะมี10อันดับนะไซส์รอง6กิโลนะมี5อันดับสวายน้ำหนักนะอีก1อันดับ นะใครได้เบอร์
มันสลึมสลือเมื่อเบียร์เมื่อคืนเนี่ยมันไม่ ดีดเลยอะ
อะ เอาไหมอะ
หมูตะปานะตะเพียนทอง
เอาอะไรวะ
อ่ะน้องแว่นนะ1ตัวปลา
พี่ฝอย ดูนี่สิ
ก็ได้ตัวนี้ได้อ่ะ
ก็เปมาที่เนี้ย
อ้าว
ดูนะน้องแว่นทีมงานเจ๋งมากขึ้น ใช่ โอ้โห
ไหนอ่ะเขาเป็นเหนียว ไม่มันต้องมีร่ม
จบเพลงนี้ก็พักกินข้าว พักเที่ยงก่อนนะครับครึ่งชั่วโมงบ่ายโมงครึ่งค่อยเริ่มใหม่ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับเดินแค่เดินชั่งปลาตัวนึง ก็ยังเล็กอยู่ดีต้อง รอช่วงบ่ายดูว่าจะมีได้ไซส์เขาหรือเปล่า วันนี้พักกินข้าวก่อนนะครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวรายงานให้ฟังคนไทยนะเราเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะหมดเวลา
ช่วงบ่ายเริ่มแล้วนะครับ หาไซส์กันต่อ
16.00 น.นะ
ฮะ ไม่ พระเอกก็
เอาขามาตั้งเลย ไม่สนใจใคร
ช้าหน่อย แต่ได้พร้าเล่มงาม
รถแม่งตากแดดแล้วแม่งนั่งตากแดดแล้ว
ดูนะตัวนี้น้ำถ้าให้คุณหรือถ้าให้โทษนะเครื่องช่างหนึ่งสองสาย
อยากไปชั่งปลาจังอะน้องๆเขารอจด
ตัวนี้ใหญ่นะสี่ให้เข้า
ได้ เดี๋ยวจัดการให้ ขยับไหมเพื่อน
ต้องทำอะไรสักอย่าง
เข้าไปอยู่ก็ได้ อยู่กับตาโอ๋แหละ อยู่กับพจน์ก็ได้ไปไม่ต้องไปเสี่ยง
ไม่ทางนู้ นเต็มแล้วนี่แหละเดี๋ยวเขาเข้ามา
อ๋อเอางี้ก็ได้นะ
ตรงนี้แหละโถคนเราถ้ามันจะติดตรงไหนก็ติด
ใช่เอางั้นนะ
ถ้าดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสายยันเนี่ย
พยายามมัน
ผมคิดว่ายังไงมันต้องอยู่ท้ายๆแล้วดูที่มันยังคลองที่หนึ่งมันตลอด
มีปลานะทีมงานนั่นเหรอนะตัวนี้ไม่มีอื่น
เนี่ยมึงติดงอมแงมตลอดเลย
ใคร
ไม่จังหวะฝนมาด้วย
เนี่ยมึงสองคนน่ะกูเห็นมึงติดทุกงวดเลยติดงอมแงมเลย
กูอะติดทุกงวดอะงอมเลยงอมตลอด
ติดงอมแงม
<laughs> ติดโออิชิ
ติดงอมแงมเลย
โอ้ยชี้ตลอดเฮ้ยใครวะใคร อะไรกัน
โอ
ไอ้เบส้โถมึงนี่มึงอะมึงอะ
ยสายเบสสายเบส เออ
มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้ห้อย
อันนี้ไม่ใช่ยังเล็กนะมันเล็กเลยแหละ เฮ้ยโทษด้วยปล่อย โดนอ่ะ
ช่างเสร็จแล้วอย่าลืมเปนะ
เรียกกูไปไหนวะ ตามนั้นเลยเอาตามนั้น
หนึ่งกระแตนะตัวนี้ก็อุ่นสองสาย
ตามนั้นไป
เดี๋ยววันนี้เราต้องมีเหตุผลแน่เราต้องหาไซส์ให้ได้
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ตัวเดียวอีกแล้วขอตัวเดียวอีกแล้ว
ก็มาน่ะ
กลับมาตลอดนะ
มันมาตอน5 โมง
อีกแล้วเหรอเดี๋ยว5 โมงแม่งก็อีป๊อกแดกอีกเหี้ยประจำเลย
หนึ่งกระแตนะเฮงเฮง
เนี่ยตอนเนี้ยมึงต้องหิ้วอ่ะตอนเนี้ย
มีอื่นใส่น้อย
เพราะฉะนั้นต้องจุ่มน้ำเยอะๆ
เราอะไม่ต้องเดินพร่ำเพรื่อหรอก เอ้ยแต่ก็อยากเดินเลยพี่
ต้องเดินสิเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตีจุ๊บเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่
น้องๆเขารอให้เรายื่นกระดาษไปแล้วก็จด
เฮ้ยมึงตีก็
ปลาไซส์หายากมากเลยครับ
จอร์จหาใหม่นะที่จอร์จเล็กนะ ไหนอ่ะฟังอ่ะ
ไม่เอาละตรงนี้ดีกว่า
กูบอกมันเล็ก ดีเหยื่อเบาๆ
เดี๋ยวลองตีกันไป
ไปเลย
ไม่เบสผมจะ
เอามึงวิ่งลงน้ำเลยเหี้ยไป
หนึ่งตัวปลา
แดกทุกเม็ด
มาดูไซส์รองตัวนี้นะขึ้นช่าง ทีนี้5 6 7นะเหลือยังเลยนะสำหรับ อ่ะปลาอึ่งไข่นะ เบอร์5พี่บอลวัดป่านะอึ่งสองสาย
มีเหตุผลดีกว่าเพื่อน เติมน้ำมันเติมน้ำมัน ไปกินน้ำมันก่อน มันมาไม่เยอะ
ดูนะคะอึ่งสองสาย ขึ้นช่าง แต่ดูไม่ทันนะ
ถ้ามันน้ำหนักมันเบาก็
49เป็นไงล่ะน้ำกระเด็นใส่ตา อ่ะแจ๊ะดูนะตัวสุดท้ายสำหรับอึ่งไข่นะอึ่งสายร้อยขึ้นช่าง ช่วงนี้นะขอรายงานไซส์ปลาก่อนเลยนะจ๊ะ ไซส์เอนะเราเล่นกันอยู่ที่410นะตอนนี้นะ410 ขึ้นมา 3 อันดับไปนะไม่ตรงกับบัตรของท่านยังไงนะ
ยังเล็กอยู่นะครับตัวตะกี้นี้ เดี๋ยวดูปลาพี่ฝอยนะครับกำลังจะ ขึ้นชั่ง
ให้ออกมาแก้ไขตอนนี้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ
มาตอนไหนเนี่ย
<laughs>
ยังไม่ทุ่มหนึ่งเลยลิ้นพันกันแล้ว อีกหนึ่งตัวปลานะทีมงานสุขสวัสดิ์นะ
ทีมงานสุขสวัสดิ์นะครับ
เดินโดยพี่ฝอยนะพี่ฝอยนะ
เดี๋ยว ถึง 4 โลหรือเปล่า ขอให้408พอ
ขึ้นช่าง
โอ้โห
มี370นะ
นี่ เนี่ย
อย่า
เดี๋ยวแม่งเหนียวแม่งเลยพูดก็เดี่ยวแล้วเนี่ย
อืม
นี่มันพูดกับน้องๆให้เขาเข้าใจด้วยนะ
เดี๋ยวกันดิ
เช้ามาเราอุตส่าห์ทักมันดีๆสวัสดีจอร์จ ว่าไงเฮีย อ้าว
เราเห็นตัวไม่ดีแล้วตัวนี้แบบไปเลย
จอร์จ
มันแหละมันไม่เกี่ยวกับเราเลย
มาว่าน้องเล็กด้วย PE ที่แล้วเนี่ย PE 10กูยังไม่ได้ดูนะกูกลัว
นี่ พยายามไลฟ์ว่าที่หนึ่งเลยนะไ
ได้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 
ลฟ์ติดบอร์ด
เดินที่หนึ่งอยู่นู่น
ไหนไหนอ๋ออ๋อที่หนึ่งนี่ที่หนึ่งที่หนึ่งกำลังแบบชิวๆอยู่
ไลฟ์
ครับครับไม่ได้นะ
จะได้รู้ได้เป็นคน
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด
ใช่ป่ะ
เหมือนยันเหมือนยันเห็นป่ะ
เหมือนสายยัน ไม่หรอกสายยันมันฝนมันตก
ผมมันตกที่ไหนมันตกตั้งแต่ ไหนมันพุธ
เออ
ไหนพฤหัสไอ้ไหนมันเสาร์
ไม่ใช่ช่วงที่มันติดอะฝนมันลงมาหนัก
โอ้ไหนมันพุธไงกับไหนวันอาทิตย์
กลางวันวันเสาร์
เออมันหมดแล้วป๋า
ไปช่างไซส์รองก็เกินไป
หนึ่งตะปานะทีมงานเลย
3 ขีดนะครับ ก็ยังหาไซส์ยังไม่ได้อยู่เลย ใกล้จะหมดเวลาแล้วลุยต่อลูกพี่ เหลือเวลากี่นาที อ่า
3 นาที
เหลือ3 นาทีกับ1บทเพลง
ใช่
ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ
ถ้ากินก็มีก็วิ่งได้มีถ่าย
หนึ่งตะปานะหนึ่ง
วันนี้ท่าทางจะไม่ค่อยดี
แต่เราก็สู้นะพี่
ดูไซส์รอง
วันนี้สู้เต็มที่
ใช่โอเคเข้าใจ
อีกหนึ่งตัว
ยังไงเราก็ไม่กลัวหรอก
สวัสดีค่ะ
อืม
เชื่อเรา
ใช่ใช่
วันนี้ไม่ได้
ช่างสองตัวนะเดี๋ยวเรา
วันหน้าเราก็ได้แต่พรุ่งนี้ผมไม่
ใช่
จะหมดคิวแล้วนะ
มานะ
ได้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 
ผมบอกก่อน
เอไม่ต้องรีบเลยนะรอช่างเลยนะ
เราต้องทำให้ได้เนี่ย เวลายังเหลือ2 นาที
แต่พรุ่งนี้ผมไม่มา
เอ
<laughs> เออ
ห้า
พรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ยมาทำไม
ขอช่างตัวนี้นะ
วันนี้มันไม่อาจจะไม่ใช่เป็นวันของเรา
รอช่างเลยนะช่าง
อาทิตย์ที่แล้วเราอาจจะคึกคักเหมือน
ใจรอแล้วตัวแม่งก็ทะลุไปไหนก็ไม่รู้
แต่อาทิตย์นี้มัน
มันเป็นเรื่องปกติ
ปกติใช่ไหม
ทีมสุขสวัสดิ์นะมันเป็นเรื่องปกติ มึนซะส่วนมาก
<laughs>
มันไม่ได้คิดมากหรอก ไม่ได้อยากได้อะไรหรอก
สองพัน
มึนอย่างเดียว ใช่ไหมห้อย
บ้า บวกกับบ้าไปด้วย
เออทุกวันเนี่ยไม่ได้คิดมากเลย
ไอ้มึนน่ะไม่เท่าไหร่แหละไอ้คนข้างๆบ้าอยู่
ไอ้ทีมไหน
รัด
สองพัน
อ๋อไอ้มึงอันนั้นเหรอปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาอันนั้นนั่นหมายเราไม่ได้นั่นหรอก
ไอ้เป้มือวางอันดับหนึ่ง
แต่พูดถึงเราก็เต็มที่ใช่ไหมห้อย
มันก็ ก็เป็นไปตามกฎกติกา
ห้อยมึงเต็มที่เลยมานี่เดี๋ยวมึงมานี่เดี๋ยวมึงมาเขาจะปิดไลฟ์แล้วเร็วๆ
<laughs> เราก็ทำเต็มที่แหละแต่เขาดูว่าหาไซส์ไม่เจอ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่อ่ะ
บางทีวัดติดนู่นนี่นั่น
อาทิตย์หน้าไม่มีโปรแกรมแล้ว
เออ หาสูตรเด็ดๆ <laughs> หมดก็ ไม่มีผลได้ติดติ๊กนั่นไหม
ได้เดินอยู่ครับ
ได้เดินอยู่แต่ว่ามันก็จะ
ไม่มีบ้านอยู่
<laughs> ธรรมดาธรรมดาแล้วก็ต้องสรรหาโอเค เราก็ได้เดิน เออ เออแต่ก็ขาดขาดเกินเกินก็เป็นเรื่องปกติเราไม่ใช่แบบ
ไม่ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
สายยันเป็น กิโล
ยังไม่เต็มนะเนี่ย
<laughs> อ่ะพี่จอร์ดเวลายังเหลือนะ
เอาเร็วๆดิ
เดี๋ยวผมจะวิ่งแบบ4 คูณ 100
ครับแค่นี้ตีฝั่งนู้นเลยช็อตหัวไปเต็มที่เลย อย่าไปตีใกล้ๆดิตีตังแป้งเลยเหี้ยหมดเวลาแล้วมันไม่แดกหรอก ตีวัดได้มันในฝูง
โอ้แต่ภาพนี้สวยย้อนไปที่
แหมให้ไปใส่สูทได้เอาไป หาเลยขายเลยขายเลยขายขายไม่ขายเลยขายเลย ไอ้เหี้ยวัดก็เอือมละอาพวกมึงนี่นะพอกันเลย
เดี๋ยว
วัดอะ ทุกวันในวัดไม่เข้าสังคมเลย พออยู่เสื้อรั่วแล้วเหี้ยวัดมันหนีเลย
มันบอกว่า เลยนัดนี้มันก็ไม่เอาพวกมึงแล้ว
เฮ้ยโอ้โหนี่ทีเดียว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 
เอาช้อนปลาไปช้อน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 ้
โอ ย
ลืมเลย
ไม่บอกผมแม่เดี๋ยวพ่อ
<laughs>
โอ้โหไปแล้วไปไหนอะ กูบอกแล้วมึงเนี่ยมันไม่เสร็จสักที
เอาไงพี่จอร์ด
เออ
ก็เข้ากันดิ วัดเข้าอยู่แล้ว
เออ
จะถามน้องเล็กอย่างเดียว
เออ
วัดมันเข้าอยู่แล้ว
มึงเนี่ย
เออมันคล้ายๆมันไม่ครบอ่ะครบองค์ประกอบ
ไม่ชอบองค์ประชุมนะ
ไอ้
เออ
นี่มีกันนี่คน
เฮ้ยกูไม่แข่งมึงบ้าเขาเนี่ย
ไอ้ใหญ่ล้อเล่นเดี๋ยวมึง
ไม่กองเชียร์
ครับ
โชคดีมด ค่อยๆครับ
กูนานๆหลงมาทีได้จอร์ด
<laughs>
ให้กูมา